อ้าวฮัลโหลสวัสดีครับทุกท่านอยู่กันในเกม Mini World นั่นเองสวัสดีครับก็กลับมาอีกครั้งเช่นเคยกับ เกม Mini World นั่นเองใช่วันนี้ก็อ่าวันนี้ก็มามารีวิวเกมกับเรื่องอ่าแบบของ น้องซึ่งซึ่งผมก็ได้รับ ได้รับคอมเมนต์มาว่าให้ ช่วยไปรีวิวแบบนั่นหน่อยได้ไหมเดี๋ยวถ้า รีวิวนี้อ่ะโอเคก็ได้ได้ทีนี้ผมก็มาตามที่กำหนดใหม่ ตามที่สัญญาไว้แล้วโอเคในที่สุดเขาวางสถิติเนาะโอเคก็เอ่อทำไม <laughs> อ๋อลืมบอกไปอ่าไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเป็นตัวละครผม นี่เป็นผู้สร้างเกมนะนี่คือเป็นเป็นตัวละครของใครก็ไม่รู้และชื่ออะไรไม่รู้อ่าผมจะอธิบายสั้นๆง่ายๆแล้วกัน ปกติผมจะกดรอบปุ๊บ อันนี้แหละโอเค ซึ่งก็อ่าเป็นเรื่องที่ว่าน้องสาวไปโรงเรียนเนาะ โรงเรียนดึก ดึกดื่นและจากนั้นอ่า ก็ อยู่ โรงเรียนเด็กก็หายไปไม่ไม่ใช่ดิมันไปโรงเรียนดึกดื่นอะแต่ กว่าจะกลับบ้านดึกก็ถึงมืดเลยแต่ว่ามันหายไปนานเกินไปจนผิดปกติ ก็เลย ให้ตัวละครผู้ชายคนนี้ไปตามหาน้องสาวนั่นเองซึ่งเป็นพี่น้องกันนั่นแหละเนาะโอเคแล้วก็เริ่มกันเลยดีกว่า
Hey, y'all, come look at this.
Guys, look! A birdie!
<gasps> It's pretty! Let's catch it!
โอเค ก็ อ๋อผมลืมบอกไปอย่าลืมกด subscribe เดี๋ยวทำไมมันตัวละครเดิน <laughs> เออว่ะตัวละครมันเดินหน้าแปลกๆดีโอเคเออแต่ก็แปลกดีนะ เออว่ะทอชอ เฮ้ยดูดิเอออุ้ยเหมือนนะเหมือนเหมือนใกล้เคียงมากเลยโอเค ก็ไปเลยไปกันเลยดีกว่า let's go let's go เออไปไปช่วยตามหาน้องสาวแล้วกัน ซึ่งอันเนี้ยแมปแมปชื่ออะไรนะชื่อแมป แมปเอาแมปชื่อง่ายๆแล้วกันชื่อภาษาไทยเลยเลยแล้วกัน แมปความทรงจำแค่นั้นแหละก็ไม่มีอะไร ซึ่งอ่าเพื่อใครสงสัยว่าทำไมเป็นขาวสีสีดำอันนี้คือเป็นพัฒนาแบบ พัฒนาอัปเดตพัฒนาแบบใหม่เลยแบบว่าสามารถปรับสีเปลี่ยนอะไรได้นู่นนี่นู่นนั่นซึ่งผู้สร้างเกมนี่ก็ปรับเป็นสีขาวดำโอ้โหเดี๋ยวจะเชื่อเลยสีขาว เราจะหาเจอไหมเนี่ยโอ้ เราต้องไปไหนไปโรงเรียนใช่ไหมโอเคพูดเรื่องเนี่ย โอเคเราต้องไป โอ้โหอะไรเนี่ย เขตของโรงเรียนโอเค let's go ไป เขตของโรงเรียนอ่ะเดี๋ยวนะเขตของโรงเรียนเหรอ หาจากไหนเนี่ย อันนี้เป็นเป็นเนื้อเรื่องแมปนี้อันนี้ผมรีวิวแมปนะอันนี้คือแบบว่าอ่าเป็นเนื้อเรื่องแมปที่แบบว่าเนื้อเรื่องราวแบบว่าน้องสาวหายไปแค่นั้นแหละ เฮ้ยนี่โรงเรียนเหรอ เฮ้ย อะไรเมื่อกี้อะไรให้หาแวบๆเมื่อกี้เห็นป่ะเมื่อกี้เห็นป่ะเมื่อกี้เห็นป่ะ อะไรอ่ะ <laughs> เมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆคือไม่ทันตั้งตัวเลยผมยังไม่ทันตั้งตัวจริงๆไม่สามารถโจมตีได้โอ้โห มันมืดจังเลยเฮ้ยโอ้เป็นคราบ ไม่ใช่ดิภาพขาวดำที่แปดมาเลย แต่ว่าไอตัวประหลาดเมื่อกี้มันเดินผ่านหน้าก่อนที่ผมจะมาเข้ามาในเขตนี้ฮะ ใช่หรือเปล่า ผมว่าต้องเพิ่มเสียงดังนิดหนึ่งอะ ทำไมผมต้องกลัวเนี่ย ตัวอะไรอะเออ อะไรอะ อ้าวดอกไม้ <laughs> โอ้ดอกไม้โหทำเอาซะผมกลัวเลยโอเค โอเคนี่ไม่ใช่ดอกไม้ดอกไม้อันนี้คือภาษาใช่เธอหรือเปล่าเออมันดี ฮัลโหล อ่า ผมกลัวหรือกลัวแล้วเนี่ย เฮ้ยหันมาหันมาทางนี้หน่อยสิเพื่อนฮัลโหล ไม่ใช่เดินผ่านมาเดินจับสแกนนะไม่เอานะ คุณซานนี่ทำได้ออกมาได้ดีอย่านะ กลัวนะโอเค เดชาเห็นโรงอาหารเดชาเห็นโรงอาหารวะ เดชาเห็นโรงอาหารเออทำได้ดีแต่ว่า อ่า ช่วยแก้ตรงเนี้ยคือถ้าถ้ามันขึ้นมาแบบว่าปุ๊บให้มันมันหายไป แป๊บหนึ่งอ่ะเออให้มันโผล่มาแป๊บหนึ่งแล้วจากนั้นก็หายวับไปเลยเอออะไรแบบนี้ มันจะเหมือนแอนิเมชันมากเลย แบบว่าแบบว่าส่งข้อความขึ้นอ่ะ เด็ดในโรงอาหารอะไรนี่ใช่ไหมคนข้างหลังเนี่ย ไอ้ตรงต้นไม้ตรงล้อให้ผมก็ไม่รู้ว่าใครเหมือนกัน อย่าไปใส่ใจเลยแล้วกัน โอ้ทำไมมันโล่งจังวะ นี่มันโรงอาหารจริงดิ ไหนอะโรง อาหารเนี่ยฮะไปดูดิ <coughs> อันนี้ใครเนี่ย ฉันชื่อมีอา ฉันชื่อมีอาและฉันเป็นครูที่อยู่ที่มาสามปี ครูอยู่ที่มาสามปีฉันจะเป็นคนสุดท้ายที่กลับจากโรงเรียน และก็เจอเรื่องแปลกๆในบางครั้งแต่ก็คงไม่มีอะไรหรอกฉันอยากมาเล่นน้ำในนี้แต่ มันเอาไว้ให้เรียนเรียนอะนะแล้วก็ จะมีพายุ หิมะมาอีก อืมทำได้ดี แต่ผมผมขอแนะนำนิดนึงถ้าสมมติว่าคนที่สลับเล่นในโทรศัพท์อ่ะเออให้มันวางตรงกลางหน่อยนะเออมันจะดีมากนะอันนี้อันนี้ผมผมบอกไว้เฉยเฉย เฉยว่าเอออันไหนตรงไหนจุดแก้ อันไหนควรตรงที่จุดแก้บั๊กอะไรอย่างเนี้ยเอ้ยไม่ใช่บั๊กดิเออหมายถึงตรงเนี้ยเออถ้าเป็นตรงกลาง แบบนี้เออให้มันมาแก้ตรงนี้หน่อยเออตรงข้างหน้าก็ได้โอเคอันนี้โอเคมากอันนี้อันนี้ไม่ว่านะอันนี้ไม่ผิดไม่ผิดถือว่า ทำได้ดีทำได้ดีอันนี้แก้ไขต่อไปแล้วกันนะโอเคผ่านผ่านผ่าน ในนี้เหรอ ของ เฮ้ยกุญแจอ่าฮะ That's good โอเค เปิดเลย อะไรวะ เฮ้ย เอ๊ะ ไอ้ ขอบคุณนะแต่ขลับไม่ต้อง <laughs> โอ้ เปิดประตูมาแล้วเดินพับปุ๊บจ้าสแกนเลยเหรอ ใช้ได้ใช้ได้อ่าผ่านผ่านครับพี่ชาย โอเคสวัสดี เอออะไร ส่วนหนังสือ ฝ่าย ฝ่ายไปใน เอ้ยหายไป อ่าผมอ่าน เอ่อ อืม <laughs> โอเคเขาบอกว่าหนังสือมันหายไปไหนหมด โอ้แย่เป็นนิดหนึ่งนะอันนี้ ขอขอพูดนิดหนึ่งอันนี้ผม ให้ผู้สร้างต้องแก้ตรงนี้นิดหนึ่งก็คือเอา อ่าให้ให้ใช้ trigger เอ่ออะไรวะ trigger แบบว่าอะไรวะ ยู ไอ อ่ะให้มันเป็นขึ้นข้อความมาตรงเนี้ย มันจะได้รู้ว่าเออเราเรากำลังพูดถึงอะไรอยู่โอเคนะอันนี้ไม่ผิด ถือว่าทำได้ดีมากแก้ไขต่อไปนะแก้ไขแก้ไขได้แก้ไขได้ ต่อไปแต่ว่า เออหนังสือมันหายไปไหนวะ อืม โอเค โห เอเชียนมาร์ว่ะเอ้ยอันนี้อะไร หนังสือ ไดอารี่ของเมย์หนึ่งซีเมนะไม่ใช่เมล เฮ้ยนี่ก็เป็นการเขียนไดอารี่ครั้งแรกของฉันด้วยสิโอ้ยเริ่มเล่าเล่าเลยแล้วกัน ไอ้นี่คือไอ้นี่คือบทคน ไอ้นี่บ่นคือขี้เกียจไล่ผู้เล่นฟังใช่ไหมเนี่ย เออถ้าทางเล่นมุกตลกนิดหนึ่งนะ ก็นะฉันถือว่าเมฉันชื่อว่าเมและเป็นครูอยู่โรงเรียนนี้มาครึ่งปีเองอ่ะฮะ ครึ่งปีก็เหนื่อยอยู่นะเนี่ยอย่างน้อยก็มีค่าคาเฟ่แล้วกันแต่พอเห็นพี่ชายของครูมิ้นแล้วฉันนี่หมดอารมณ์เลย ชอบ ขัดอยู่เรื่อยอ๋อท่านนิสัยเสียอีกทำ ทำอย่างกับว่าแค่น้องสาวเป็นครูและตัวเองจะข่มอะไรใครก็ได้โถทำตัวเป็นเด็กๆไปได้เนาะ อืม อันนี้น่าสนใจนะ หมายถึงครูใช่ไหมหรือว่าเด็กเนี่ยคือทำเป็นแบบว่าเอ้ยเป็น อ่าทำแบบว่าเอ้ยมีน้องสาวหรือครูอะไรนี้เนาะอันนี้อ่านต่อเลยกัน อะไรอีก โหไดอารี่มันเยอะจัง ฉันยังหงุด ฉันยังหงุดหงิดตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วนะ ฉันฉันละหงุดหงิดแทนพี่มิ้นจริงๆอืมพี่มิ้นเหรอ น่าสนใจ ทนอยู่กับพี่ชายแบบนี้ได้ไงเนี่ยช่างมันเถอะพี่ชาย มาถึงเราหรือเปล่าที่ตัวละครที่เราเล่นอยู่เนี่ยฮะ ถ้าทางมันจะบ่นเราเรื่องเราด้วย อืม ฉันชวนพี่มิ้นมานอนบ้านฉันคืนดึกละ ค่อยสบายใจขึ้นหน่อยแล้ว หน่อยเพราะเหมือนกับว่าเจ้านั่นมันเริ่มข้างอีกแล้ว ข้างอะไรวะ ฉันรู้สึกเหมือนมีคนแอบมองฉันอยู่นะฉันน่าจะคิดไปเองพี่มิ้นมาแล้วฉันต้องไปหาพี่มิ้นแล้วนะ แล้วล่ะโอเค อันนี้อันที่สาใช่นะนี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย พี่ชายของมิพี่มิ้น มาบ้านฉันและท่าทางอย่างกับกับคนอ่ากับคนที่ติดสารเสพติด เอ้ยติดติดยาหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยเพื่อนติดยาเสพติดเราไม่ดีนะเพื่อน ท่านที่หรือพี่มิ้นก็ ต่อ ต้านมัน ต่อต้านต่อตา เขียนผิดนิดหนึ่งนะคือต่อต้าน ต่อต่อต้านต่อเต่า ไม้โทสะ อาแล้วก็นอนหนูอันนี้อันนี้คือ ได้นะไม่ว่านะอันนี้คือแค่เขียนผิดไม่ว่าไม่ว่าโอเคมันแต่พี่ชายของพี่มิ้นก็ดักก็ดันพาชีวิตของพี่มิ้นไป โอ้ก่อนที่พี่มิ้นจะเสีย พี่มิ้นบอกว่าจะมีเหตุรุนแรงที่โรงเรียนในเดือน สิงหา เดือนสิงหาเหรอ เอาละ โอเค โอเคผมขออนุญาตกลับบ้านก่อนแล้วก็อ่าเรื่องโรงเรียนเอ่อช่างมันเรื่องน้องสาวก็ช่างมันแล้วกันเดี๋ยวผมจะโทรโทรแจ้งตำรวจเนาะโอเคนะแล้วแล้วเจอกัน bye goodbye แล้วกัน goodbye goodness เย้ bye อ่ะ <laughs> ล็อกด้วย เออไม่น่าเลย โอเคเราไปทัดดูก่อนแล้วกันอ่ะทัดทัดทัด เออสวัสดีครับเออ ว้า สะดุ้งเลยนี่ขนาด ผม ไม่มีใส่หูฟังอะนะ คือตกใจคือตกใจกว่านี้แต่นี่คือตกใจเหมือนกันเลยเนี่ย คือความจริงถ้าผมใส่หูฟังมันก็ไม่มีการบันทึกเสียงไม่ได้ยินหรอกผมก็เลย เล่นแบบนี้แหละมันสบายกว่าแต่ว่า ขนลุกมากเลยอ่ะ เฮ้ย หายวับไปเลย ใช่ไหม โอเค จะว่าไปผมเพิ่งนึกได้ว่าว่าเออเสียงนี่โคตร ขนลุกมากเลยตั้งแต่เล่นละ <laughs> น่ากลัวมากเลยอะ <laughs> ห้องสอบโอ้โห สอบอะไรวะ สวัสดี มืดมากเลย พระเจ้าช่วยมืดมากเลย ไม่ใช่ดิหาน้องดิ โอ้ยน่ากลัว ห้าม อะไรเนี่ยอ่าห้าม อ๋อเขียนย่อไว้นะจีเนียสมากห้ามนักเรียนเข้า แต่ผมเข้าอ่ะเพื่อนฮะฮะผมเข้าอ่ะ หาของเลย เบื่อไม่มี ไม่มีหาของเลยนี่หาของ yes ได้ละกุญแจ เอ้าอันนี้อะไรจดหมายอะไร <coughs> หลังจากเกิดอุบัติเหตุที่ สระว่ายน้ำนะฮะฉันก็เห็นหุ่นตัวหนึ่งมันมีแขนเป็นไม้มันแค่จ้องมองฉันก่อนจะหายไป เกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ยจะ บี อาร์ อ่ะเดี๋ยวนะ อ่า ที่หุ่นตัวหนึ่งเหรอหุ่นแขนเป็นไม้ หุ่นแขนเป็นไม้ หุ่นแขนเป็นไม้เหรอหรือว่าไอตัวที่เราเห็นแวบนั่นนั่นเหรอ ไม่ใช่มั้ง หุ่นไม่น่าจะใช่อ่ะโอเคผมก็เคลียร์หมดหมดแล้ว ยังมีต่อเหรอ อ้าววะ ขึ้นบนหน่อยแล้วกัน ตรวจสอบให้หมด โอ้โห แหม ไม่ให้ข้าวด้วยขอบคุณมากเลย เนี่ยและคำถามคือไอ้นั่นเรียกคนไหนเนี่ยเอามาโต๊ะมาวางไว้ตรงชั้นข้างบนเนี่ย แต่ว่าข้างบนต้องมีอะไรลับๆแน่นอน แต่เอาไว้ที่หลังแล้วกัน ที่สำคัญคือต้องช่วยน้องสาว เฮ้ยมาเครียดอะไรเนี่ย ผมต้องมาเครียดอะไรเนี่ย น่ากลัวโอเคกุญแจเปิดซื้อกันนี้แบตตา นี่นี่มันอะไรเนี่ยชั้นใต้ดิน เอ่อไม่ใช่ที่ทำที่เก็บของทำความสะอาดหรอ โอ้โห น่ากลัว น่ากลัว นี่ขนาดเป็นแค่เกมไม่ได้เวิร์คคราฟทำไมรู้สึกได้ความน่ากลัววะ จับสแกนนะเว้ยอย่านะเว้ย ไม่มีอะไร มีอะไรไหม โอเค What is this? Oh! What the heck? เฮ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยน่ากลัวมากเลยอ่ะ What the fuck? โอ้โหเพลงเพลงดีมากเลยมีปิดเสียงเพลงไหมเพื่อน ตายละ โอ้ยกุญแจโอเค ว่าแต่มันเกิดอะไรขึ้นวะอยู่ๆก็วัน ว่าไปไปต่างโลกเลยโอเคมีอะไร โอเคโอเคอ่ะจบแล้วครับ <coughs> วันนี้ก็เป็นวันเกิด เอ้ยไม่ใช่ทุยวันนี้ก็เป็นวันปกตินะแต่ที่นี่เหมือนเคยโดนน้ำท่วมมาก่อน น้ำท่วมเหรอ เพราะมีเสียน้ำในชั้นที่ลึกลงไปอีกที่นี่ ก็ฝนตกบ่อยด้วยสิอ่าฮะใช่เห็นผู้หญิงอยู่สุดทางเดินฉันคงตาฝาดไปเองแหละ ตาฝาดไปเองแหละน่ะ อืม ไอตัวที่มันเดินผ่านไปหรือเปล่าวะ ก่อนที่ผมจะเข้าไปอ่าไปที่ไปที่เขตโรงเรียนแล้วก็ผ่านตรง ข้างหน้าไปอ่ะ มันผ่านวัดไปเลยอ่ะกี้ไอตัวนั้นบอกว่าหรือว่าไอผีตัวนั้นที่มันยืนยืนอยู่นั่นน่ะหายวับไปเลยอ่ะทำเถอะแล้วนี่อะไรเออ คำใบ้คือไม่ขยับปลอดภัยขยับไม่ปลอดภัย ไม่ ขยับปลอดภัยขยับไม่ปลอดภัย คืออะไรวะ เอ๊ะชาวว่าคุณคุณเกมนี้วะโกโกวาหรือเปล่าเพื่อน เฮ้ย อะไรอ่ะ เดี๋ยวอะไร อยู่ๆก็จัมป์สแกร์เลยไอ้หนู ขยับตรงไหนไม่เห็นรู้เรื่องเลยอ่ะตรงไหน ฮะ ฮะ อ๋อรู้แล้วไปเทตัวนี้อ่าผมขอย่าผ่านไปตรงนั้นนะ ลำบากแล้ว เยี่ยมเลย ไอ้หนู อ่า ขออนุญาตพาไปหน่อยนะครับ อะไรวะ ผ่านไปไม่ได้อะ เอ๊ ได้เวลาใช้เปิด skill mode โหมดแล้วผมว่านี่ต้องไปใช้เรื่องง่ายอันนี้ผมลองดูก่อนว่ามันใช่อย่างที่ผมคิดหรือเปล่า ตรงไหนว่าห้าม อ๋อ ผมลองดูเอาใหม่เอาใหม่ สมมติว่าผมเดินผ่านนี้ปุ๊บ อ๋อเดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะขอดูก่อนไม่ขยับปลอดภัย ขยับปลอดขยับไม่ปลอดภัยอ๋อ ไอ รู้แล้ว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 อ๋อนี่นี่เองโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตลองดูดิถ้าตัวนี้ขยับอ่ะ อ่า เข้าใจเข้าใจละ เฮ้ย อ่าเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วโอ้ย easy เลยนี่หว่าโอ้ยโอเคโอเครู้เรื่องรู้เรื่อง ตัวจริง ไม่ใช่ดิตัวจริงคือขยับตัวนี้ และคือ ทำได้เยี่ยมมากก็คือ ก็แค่อย่าไปชนตัวที่มันขยับก็พอโอเค มันง่ายเลยนี่หว่าโถ่เอ้ย โอ้ ไม่ตายสักครั้งโอ้ easy เอ้ยโอเค <coughs> หนูเจอผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ในชั้นใต้ดินของโรงเรียนและเธอก็เรียกเธอพูดกับ กับหนูว่าหุ่นพวกนี้เป็นเพื่อนกับเธอได้ ถ้าเธอเหมือนพวกเขาจากนั้น จากนั้นหนูก็สลบไปหนูตื่นขึ้นมาในร่างตุ๊ก ตุ๊กตาไม่นะ ตุ๊กตา คุณก็เรียกคิด คิดว่าหนูโง่นั้นเหรอหนูไม่ใช่เด็กที่อยากมีเพื่อนเป็นหุ่นสักหน่อยโอ้น่าสงสาร ช่วยด้วยหนูอยู่ในร่างนี้มานานแล้วช่วยปลดปล่อย หนูออกไปทีเถอะจากทีม อ่า ใครมันถามวะฉันน่าสงสารจริงๆต้องมาอยู่ในสิงร่างเด็กคนนี้สินะ ไม่ถึงเด็กมันอยู่ในร่าง นะอยู่ไหนเนี่ย โอเคเจอแล้วคุณเจอ เอาล่ะเพื่อน ผมว่าต้องย่อไปหน่อย คืออย่าไปชนก็พอโอเคถือว่าทำออกมาได้ดี โอ้กุญแจสองอัน เอ้ยอ่ะโอเคเออใช้ได้แฮะ หาทักการทดสอบดิ <laughs> แล้วคือกุญแจก็อยู่ข้างในอ่ะและกุญแจก็อยู่นี่ อันไหนคือเก็บเดี๋ยวไม่ได้เก็บเนี่ย ผมงงมากเลย นี่มาจากเออโอเคมาแล้วมาแล้ว โอเคโอเคไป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  โอ้โห มีแต่ตัวขยับเลยดีกว่าถ้าโดนนี่คือโดน jump scare อีกแล้ว อย่าอีกอย่าอีก อย่าอีกอย่าอีกโอเค อย่าอีก โอ้ยเพื่อน ถ้าผ่าดัน it let's let's go Woo <laughs> เอ๊ะรอดละ พี่จะหนีไปไหน จับมันไว้เออเออวัดวัดเออเออเออวัดวัดไปละไปลาคอเลยเวทนะพัด วิ่ง อย่าตามมานะไว้มันตามมา วิ่ง no วิ่ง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 ลัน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  ขึ้นขึ้นขึ้น ฮ่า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 เจ๊ เฮ้ยเจโชว์มันเลยเพื่อนเอ้โชว์ดูเฮ้ย ยีขาแข็งดิ โอเครอดแล้ววู้รอดแล้ว ยังไม่จบอีกเหรอ อย่า โอเค รอดแล้ว เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำอะไรอ่ะ เฮ้ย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  หาหากุญแจเปิดประตูและอย่าทำให้เธอตื่น ไม่เข้าว่าไงว่าอย่าให้ทำเธอตื่นเนี่ย โอเคอันนี้ผมไม่ปิดแล้วกัน เฮ้ย อ๋อมันผลัดใส่เฉยๆโอเค ไม่เข้าไป อ่ะ <laughs> ทำได้ไงวะเฮ้ยสุดยอดสุดยอดนี่ชอบชอบมากชอบมากตรงนี้ อย่าให้ทำเธอตื่น ยังไงวะ หากุญแจแล้วอย่าให้เธอตื่นตื่นเหรอ ไปละ บ๊ายบาย เกะกะ ออกไปดิเอ้ย ลมเสียเลยทีนี้ เฮ้ยแต่ก็ง่ายขึ้นเยอะเลย เฮ้ย นี่คือเสียหน้า โอเคโยนอ่ะ อ่าติดกลับแล้วเฮ้ไปแหละเพื่อนบ๊ายบาย ลาก่อน ถ้าไม่มีตัวเนี้ยสองตัวเนี้ยโผล่มาก็ดีมากเลย นี่มันเกมระดับยาก โอเคผมไปอะ ไม่รู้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  yes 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 กัดเจ็บโอเคพอกันทีวิ่งเลย ลาก่อนฮ่า yes ไอ้ไงอะฮะ ไอ้ไงฮะ เฮ้ย แหม ใช้สถานะโกนี่แหละ ฉลาด ไปกันเถอะเฮ้ยจบสักที chapter ที่สองอาคารเรียนเก่า อุ้ยยาวอ่ะ อุ้ยยาวมากเลยอ่ะ นี่ผมอัดคลิปกี่ กี่นาทีวะ ผมต้องตัดเยอะแน่เลยอ่ะ คือผมว่าอัดคลิปน่าจะเยอะแน่ มานี่ป่ะ เอ้ย อ่าโอเค น่ากลัว ไม่ไหวแล้วบอกไว้ก่อนเดี๋ยว สะดุ้งอ่ะ สะดุ้งเลย โคตรเจ็บปวด suffer เลยทีนี้ มันจะหาของทำไมวะมันก็ไม่มีอะไรนี่วะเพราะว่าเราต้องตามหาน้องสาวเนี่ย โอเคนี่ป่ะ ไม่ได้ไม่มี อ๋อหนอหนอวัดตา ไปหดชิว ชิว อ๋อทำให้เห็น เอ้ย จีเนียสเพื่อน อ่าโอ้ย ว้าชิด โอเค อ่า ผมว่าพอแค่นี้ดีกว่าเนาะ เออ ผ่านผ่านผ่าน สวยสวย ผมได้จบ chapter หนึ่งไปแล้ว สุดยอด ผ่าน ถือว่า ผมก็รีวิวจบแค่นี้แล้วกัน ถ้าใครอยากจะเล่นเกมแบบนี้ เดี๋ยวผมจะ อ่า ใต้คอมเมนต์ไว้ให้แล้วกัน อ่า ก็ถ้าคุณชอบเพียงคลิปนี้ก็เลยกับเกม Mini World อ่า map เจ้าของ map นี้เดี๋ยวผมจะ ลิงก์ใต้ อ่า ไม่ใช่ดิทุย ใต้ อ่า คอมเมนต์ไว้ก็ถ้าคุณชอบเพียงคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย เอ้ย บ๊ายบายหน่อยเพื่อน อีหน้าแข็งเลยเพื่อน <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย